จัดนกจริยาแอนโฟ О เน่แห่งค่ายเมกเกจกรุปก๊ปนำเกรดวริทนทร์ทรโคจรมาพบพรีมรนิดาอีกครั้งในละครคดรามา่าเข้มข้นเรื่องสาม,มีฉบับปัดปุ่นทำใหม,ม่ลงจอช่องสามวันนี้ตอนแรกหลายคนก็ติดอกติดใจ พระนางคู่นี้นะคะจากคุณชายธราธรค่ะแต่ว่า <ฮะ S 1> สําหรับละครเรื่องใหม่ที่เราจะได้ชมกันค่ําคืนนี้เนี่ยนะคะชื่อว่าสามีบอกว่าดรามา่าเด e เข้มข้นมากเลยเนี่ยนะคะบทบาทของคนทั้งคู่ที่ต้องมาประชันกันเนี่ยเป็นยังไงนะคะสวัสดีค่ะเกรซสลัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ <S 2> <S 2> ค่ะพอบอกว่าโห,โหดราม่าเข้มข้นมากเนี่ยนะคะก็จินตนาการไปต่างๆนานา <ฮะ S 1> แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวเนี่ยเป็นยังไงคะดราม่าแค่ไหนยังไงเอาถามน้องล์มก่อนค่ะ ค่ะก็จะ,ะดราม่าในเรื่องของคือจะมีความขัดแย้งระหว่างครอบครัวสองครอบครัวค่ะ,คะก็จะดราม่าในเรื่องของที่ต้องต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองค่ะอืม,อมนั้นเป็นส่วนตัวของน้องพีน่แต่<ะ>ว่าในในในเนื้อเรื่องโดยโรวมก็จะเป็นมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มีเรื่องของความรักของของเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับเรียกว่าเป็นละครที่ ดราม่าเข้มข้นจริงนะฮะตั้งแต่เล่นละครมาละครเรื่องนี้เป็นละครที่ดราม่าที่สุดตั้งแต่เคยเล่นอย่างนั้นเลยเหรอครับรดจริงจริงครับในเรื่องของซ<อ>ีนแบบอารมณม<ช>ม์นะเหมือนกับเราเปิดเผยความในใจอะไรกันเนี่ยไม่ได้ใช่ครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยมีตัวละครเยอะมากมแล้วก็แต่ละคนก็จะมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะรุนแรงแต่ว่ารุนแรงอย่างมีเหตุผล ในเนื้อเรื่องก็จะปะทากันตลอดมีทั้งเรื่องของครอบครัวแล้วก็มีทั้งเรื่องของความรักระหว่างเราสองคนคือถึงแม้ทั้งสองคนจะเคยเล่นด้วยกันมาก่อนแต่ว่าไอ้บทของมันเนี่ยมันทําให้เราต้องปรับตัวกับบทเยอะขนาดไหนโดยเฉพาะครีม โคแทบจะปรับตัวใหม่หมดเลยค่ะคือเป็นในละครเรื่องนี้เล่นเป็นคนที่อายุเยอะกว่าตัวจริงเยอะมากเลยค่ะยากมากค่ะต้องใช้จริงตนาการแบบค่อนข้างสูงค่ะค่ะ,คะแล้วเราก็เป็นคุณหญิงผู้สูงศักดด้วยใช่ไหมคะแล้<ช>วก็วญิงทนงในแบบว่าศัดิ์สรีของตัวเองมากค่ะก็แต่ก็ดีตรงที่ว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มีเหตุผลค่ะคือไม่ใช่ว่าแบบหญิง ไล้เหตุผลอะไรนะคะคือแบบเขาเป็นคุณหญิงอยู่แล้วครับด้วยลุกอะไรอย่างเงี้ยในละครเรื e ่องนี้ก็จะเป็นหม่อมราชวงศ์ก็จะแอบมีนิดนึงค่ะเอค่ะแล้วลาบล่ะคะลาบเป็ดแล้วก็็นณรับเป็นลูกเป็นลูกชายคนโตของของเจ้าสัวเรียวครับเหมือนในตระกูลคนจีนพอเป็นลูกชายคนโตเนี่ยเขาก็จะต้องรับผิดชอบหรือว่า ดูแลทุกอย่างแทนแทน,แทนคุณพ่อพอ,อะไรอเงี้ยครับก็ต้อมีพี่น้องมีอะไรอยเงี้ยฮะก็ต้องดูแลทั้งเรื่องสมบัติเรื่องความขัดแย้งในครบอบครัวอะไรเงี้ยก็ยากครับต้องปรับตัวเยอะมากเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกๆถ่ายชีวิตแรกยังแบบคือยังไม่เข้าใจคือว่าด้วยด้วยด้วยความคิดของตัวละครอ่ะมันมีหลายหลายชั้น บบเราจะรู้สึกกับนางเอกแบบนี้ออแต่เราก็ทําเต็มที่ไม่ได้หลือหลายหลายอย่างก็ต้องปรับตัวกันนานพอสมควรครับแล้วแล้วผู้กํากับเนี่ยอคอยบอกไหมเมือ่อเมื่อเรารู้สึกว่าไอ้คาแรคเตอร์ที่มันจะชัดเจนเพื่อว่าให้การทํางานหรือว่าการถ่ายทอดบทบ,บ,บาทตัวละครตัวนี้ออกไปเนี่ยให้คนดูเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นบอกครับสําคัญเลยแหละครับเพราะว่าตอนแรกตอนที่เราอ่านบททํากันบ้านมาอย่างเงี้ยเราก็จะมองว่าตัวละครตัวเนี้คิดแบบนี้คิดแบบนี้ในระดับหนึ่งพอ พอไปถึงหน้าเซตแล้วเราต้องคุยกับผู้กำกับคุยกับพี่นกคุยกับผู้จัดอะไรเงี้ยฮะครับให้รู้ว่าในมุมมองของตัวละครเขาต้องแสดงออกอยังไงในสถานการณ์แบบนี้แล้วด้วยความที่พอเวลาเราเข้าฉากด้วยกันมีฉากเกี่ยวกับครอบครัวเยอะก็ะมีนักแสดงเยอะแล้วซึ่งแต่ละคนก็เป็นตัวละครจริงๆก็มันก็ง่ายขึ้นในการที่เราจะเข้าไปให้ถึงคาแรคเตอร์นั้นเลยครับแต่ว่าใช้เวลาปรับตัวนานพอสมควรโอ้นี่ค่ะ พี่เกรซี่ยังใช้เวลาปรับตัวแล้น้องพีมนะคะเพราะว่านี่คุณเป็นน้องใหม่นูการนะด่ามากค่ะใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาด้วยแล้วก็เรื่องของความคิดซึ่งก็เป็นความคิดแบบผู้ใหญ่ค่ะบางทีพิมพ์ก็ไม่เข้าใจว่าผู้ใหญ่เขาคิดแบบนี้เขามีมุมมองที่ลึกกว่าที่แตกต่างกว่าแต่เวลาเข้ากับคนอื่นก็ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันค่ะเหมือนเราจะไปตามกับเขาด้วยคะก็เรียกว่าทํางานแล้วก็ทุ่มเทกันหนักเนาะบางทีนี่ก็มีหลุดๆนะฮะเวลาเล่นแล้วแบบว่าหลุดเป็นเด็กออกมานิดนึงอะไรเงี้ยพี่แมนพี่แม บอกว่าพิมพิม so อย่าเด็กอย่าเด็กนะใช่คะ่ะอ๋อพี่แมนพุ่งกลับอย่เด็กอย่าเด็กอย่าเด็กถ้าจะถามว่าสามีในเวอร์ชั่นนี้นะฮะเกรกับพิมพอจะสรุปแง่คิดได้ไหมว่าถ้าดูแล้วมันจะให้อะไรกับเราละครเรื่องนี้จะเน้นเกี่ยวกับความรักค่ะความรักที่หลากหลายมุมมองค่ะไม่ว่าจะเป็นการเสียสละการที่พระเอกจะต้องแบบพิสูนรรักของตัวเองให้กับนางเอกให้ได้ค่ะแล้วก็ความรักของแต่ละคนในครอบครัวค่ะอืก็ มันเหมือนกับว่าคนก็ถามเยอะนะฮะว่าสามีนี่มาจากอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบบทพิสูจน์ของผู้ชายคนหนึ่งอะครับที่เขาจะต้องการพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ทําทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผู้หญิงที่เขารักเนี่ยออยอมรับได้ว่าเขาว่า,วาเป็นสามีใ,<ช>ให้พูด<ช>ว่าสามีได้เต็มปากะอะไรเงี้ยเพราะมันออมัน,ม,นมันก็มันก็มีบทพิสูจน์หลายอย่างบน ความขัดแย้งของอของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในครอบครัวเงี้ยโอ้อย่างนี้นะคะคู <c oughs> ่สามีภรรยาควรจะดูเลยนะควรมากครับควรนะว่าเออต้องการสามีที่แบบว่า สมบูรณ์แบบเป็นแบบไหนเป็นพระเอกเนี่ยก็คงจะต้องแบบว่าพรีเซนต์เรื่องของความรักเนี่ยให้หนางเอกเห็นได้น,นีนให้ภรรยาเด<ช>้เห็นได้<ช>เพราะรว่าในเรื่องก็มีการจดทะเบียนด้วยว่าความรักยังไม่เกิดขึ้นนั้นเองนะคะคืนนี้ก็ติดตามนะคะก็ดูว่าพระนางก็ทุ่มเทถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะติดตามนะครับละครสามีในค่ำคืนนี้นะครัะซึ่งออกอากาศทุกวันพุธและก็วันพฤหัสบดีนะคะ